สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้ผมช่างตุ๊กนะครับ ชำนาญ หงษ์ทองนะครับ ก็ได้โอกาส มาเรียนนะครับ ออนไลน์เนาะหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเป็นช่อง YouTube ของตัวเองก็ขอขอบคุณผู้พันกบนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมาดามบีนะครับที่ได้มาเรียนไอ้ที่ได้มาสอนนะครับ สำหรับคอร์สออนไลน์วันนี้นะครับก็มีเพื่อนๆนะครับเข้ามาร่วมเรียนกันก็สนุกสนานนะครับสำหรับคอร์สออนไลน์วันนี้นะครับก็ขอบคุณ เป็นอย่างมากนะครับสำหรับวันนี้ผม ถือว่าเป็นการเปิดตัวสำหรับ เกี่ยวกับการทำออนไลน์เป็น เรียกอะไรเป็นคลิปแรกเนาะเป็นคลิปแรกของผมนะครับที่ได้เปิดตัวเรื่องของโลกออนไลน์ในวันนี้เมื่อก่อนนี้ก็คือ มีอาชีพคือทางด้าน ช่างอย่างเดียวเนาะไม่เคยรู้เรื่องออนไลน์นะครับวันนี้ก็ลองมาเรียนรู้นะครับเพื่อพัฒนาตัวเองเพราะว่าโลกแหละทุกวันเนี่ยโลกพัฒนาไปทุกวันทุกวันแต่ถ้าเราตัวเองเนี่ยเราไม่พัฒนาเราก็จะอยู่ที่เดิมนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตาม ช่อง YouTube ของผมนะครับเป็นเป็นเป็นช่องแรกนะครับชื่อว่าช่องของฝันของพื้นโลกนะครับก็จะนำเสนอเกี่ยวกับด้านสุขภาพ ร่างกายของเรานะครับว่า ปัจจุบันเนี่ย สภาพร่างกายหรือว่าสภาพธรรมชาติของโลกเราได้เปลี่ยนไปนะครับเราจะทำยังไงที่จะดูแลสุขภาพของเราเนี่ยให้มีความแข็งแรงนะครับสมบูรณ์นะครับ สามารถที่เป็นผู้ ผู้สูงอายุที่มีสุขภาพที่ดีนะครับไม่เป็นภาระต่อลูกหลานหรือว่าครอบครัวนะครับ ฉะนั้นผมก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ การดูแลรักษาสุขภาพของเราอย่างไรนะครับให้มีความสุขและสามารถที่จะแบ่งปันหรือว่าจุนเจือเพื่อนเพื่อนๆหรือว่าคนที่เรารักได้นะครับวันนี้นะครับผมก็ จะได้นำเสนอ หรือว่าในคลิปคลิปต่อไปเนี่ยผมจะพยายามเสนอเกี่ยวกับตัวผลิต ตัวเกี่ยวกับตัวบำรุงสุขภาพร่างกายของเราครับ ให้มีความสมบูรณ์และแข็งแรงตลอดไปนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ได้ชมคลิปนี้นะถือว่าเป็นคลิปเปิดตัวนะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามด้วยครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ